เราจะไปหาหมา เราจะกินหมา หมาตัวนั้นขายหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาหมาหมา หรือจะกินตัวนี้ดีทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูนเล็กขี่เว็บไปกับ 1,500 กิโลเพื่อมากินหมาน้อยที่นี่ฮะ ตลาดบ้านนาตำบลบ้านกลางจังหวัดนครพนม โดยมี power bank และสายชาร์จของอาซากิรุ่นชาร์จไวมาใช้ในระหว่างการเดินทาง มารอดูกันนะครับว่าหมาน้อยที่บอลจะกินจะอร่อยจะแซ่บแค่ไหนจะน่ารักหรือไม่ ระยะเวลาการเดินทางเราจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างจะไปกับใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปหาหมาน้อยกินกันต่อ ไปกินหมากันครับทุกคน ไปไอ้บึกบึนพร้อมลุยนะ 1,500 โล ก็นั่นแหละฮะได้ยินไม่ผิดฮะ 1,500 กิโลกับการขี่เว็บไปกับจังหวัดนครพนมนะที่อำเภอเมืองเพื่อเราจะไปกินของแซ่บนั่นก็คือหมาน้อยฮะแล้วช่วงนี้หนาวๆด้วยเขาว่ากินหมาเนี่ยฮะร่างกายจะอบอุ่น เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปก่อนนะฮะสำหรับใครที่รักสัตว์ฮะเดี๋ยวมาดูว่าหมาน้อยที่บอลจะไปกินเนี่ยฮะรสชาติแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวดูให้จบนะว่าแล้วก็ไปฮะตอนนี้9 โมงเช้าแล้วครับไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงสำหรับการเดินทาง750 กิโลเมตรแรกหวดไปอำเภอเมืองนครพนมและหลังจากเราได้กินหมาน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะขี่กลับเลยนะครับเป็นภารกิจนะต้นเลขไปแล้วก็กลับนะครับผมไปฮะมาดูกันว่าหมาน้อยที่บอลจะกินนะหน้าตาจะน่ารักน่ากินขนาดไหนนะครับและเราจะกลับมาถึงบ้านพรุ่งนี้กี่โมงกี่ยามและที่ที่เขาขายหมาน้อยนะฮะจะอยู่ตรงไหนบอกได้เลยว่าอำเภอเมืองนครพนมว่าแล้วก็ไปครับลุย วันนี้ไอ้เจ้าหมาชื่อร่ำรวยนะทุกคนหมาของเพื่อนบ้านเงียบกริบเลยพอเราคุยว่าจะไปกินหมานะหมาน้อยเขาจะขายเฉพาะในตลาดนะฮะ ที่ติดชายแดนไทยลาวนะครับตรงนครพนมและขายเฉพาะวันอังคารซึ่งวันนี้ฮะทุกคนเป็นวันจันทร์เดี๋ยวไปลุ้นกันดูด้วยนะทุกคนว่าคนที่เขาขายหมาน้อยเนี่ยเขาจะมาหรือเปล่าไปฮะว่าแล้วก็ลุย หนาวทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนเขาใหญ่นะที่อำเภอปากช่องนะครับประตูสู่อีสานจังหวัดนครราชสีมานะครับผมระยะทางไปอีก600 โลโอ้แล้วเดือนมกราตอนนี้นะทุกคนปีนี้เขาว่าหนาวมากๆเลยทุกคนในรอบหลายสิบปีเลยนะโอ้นี่ขนาดแบบแดดออกเปรี้ยงๆนะแต่เราก็ไปกันต่อฮะยาวไปครับผม โคตรเมื่อยเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าเจอปั๊มปตท.ข้างหน้าเดี๋ยวแวะเติมพลังก่อนแล้วกันนะตอนนี้5 โมงเย็นแล้วเราเข้ามาอยู่ในเขตมหาสารคามแล้วครับผมหวดมา400 กว่าโลแล้วฮะ เมื่อยไปหาอะไรแบบเติมพลังหน่อยทุกคนเพิ่มความดีดด้วยไม่ไหว ง่วง ได้มาแล้วทุกคนของเติมพลังนะแต่ว่าแบตมือถือเราพลังจะหมดนะทุกคนรีบจัดไม่ได้หยิบ power bank มาแต่ไม่เป็นไรฮะนี่ครับทุกคนทุก 7-Eleven นะเขาจะมีสินค้าของอาซากิวางจำหน่ายอยู่นะฮะนี่ครับทั้งสายชาร์จนะครับ power bank เขาก็มีนะทุกคนแล้วก็เป็นหูฟังมีสายไร้สายนะฮะเป็นอุปกรณ์หลายอย่างที่เหมาะกับนักเดินทางมากๆนะเขาก็มีจัดจำหน่ายและผลิตจำหน่ายมากว่า 20 ปีสินค้าเนี่ยบอลใช้มานะฮะเกือบ 1 ปีแล้วทุกคนบอกได้เลยว่าคุณภาพดีนะครับราคาก็ไม่แรงด้วยนะแล้วก็จัดจำหน่ายในร้านค้าชั้นนำหลายๆแห่งเนี่ยฮะเซเว่นนี้ไม่ต้องห่วงเวลาฉุกเฉินนะแวะมาได้เลยฮะเราก็จัดสายชาร์จ power bank นะครับเดี๋ยวเอาไปชาร์จนะครับแล้วก็จัดสายชาร์จไปฝากหวานใจด้วยเดี๋ยวไปคิดตังค์ก่อน ถอย power bank มาใหม่นะฮะถอยมาปุ๊บเราก็ชาร์จมันปั๊บเลยทันทีฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น power bank ของอาซากินะฮะรุ่น 10,000 มิลลิแอมนะฮะทุกคนซึ่งอันนี้ฮะทุกคนซื้อมาปุ๊บสามารถชาร์จได้เลยทันทีแล้วที่สำคัญฮะเขาออกแบบอย่างดีเลยฮะมีหน้าจอแสดงผลนะฮะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีมาตรฐานมอกนะครับมั่นใจได้กับ power bank ว่าปลอดภัยแน่นอนนะฮะรับประกันนะครับมอกทั้งตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในแล้วก็ตัว power bank ด้านนอกเลยทีเดียวและที่สำคัญฮะสะดวกด้วยฮะทุกคนนี่ฮะให้ดูถ้าหากว่าไม่มีสายชาร์จนะครับทุกคนของอาซากิเขาก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยกันนะถึง3เส้นกันเลยทีเดียวนะฮะทั้งแบบ Type C นะครับแบบ Lightning แล้วก็มีรูนะฮะสำหรับให้ชาร์จไฟเข้าได้ถึง2รูเรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะฮะทุกคนและบอลเองนะมั่นใจในคุณภาพนะครับเพราะว่าอาซากิเนี่ยเขารับประกันสินค้านะฮะถึง1ปีเต็มตัวบอลเนี่ยใช้มาเกือบปีแล้วดังนั้นเราก็เลยเห็นว่าสินค้าของอาซากิที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่า20ปีนะฮะเชื่อถือไว้วางใจได้นะครับก็เลยมั่นใจในแบรนด์อาซากิหาซื้อก็ง่ายฮะทุกคนใน 7-Eleven นะฮะถ้าหากเดินทางไปไหนนะครับไม่สะดวกก็แวะเข้ามาได้นะฮะหรือว่าตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปก็มีบอลก็หยิบสายของอาซากิมาด้วยนะอันนี้จะเป็นสายชาร์จไวนะฮะอันนี้จะเป็นแบบ Type C นะครับสำหรับแบบยาวฮะทุกคนเผื่อว่าจะสะดวกนะครับแต่ว่าถ้าหากใครไม่อยากเปลืองเงินในการซื้อสายชาร์จนี่ฮะ power bank จบราคาคุ้มค่านะครับมีสายชาร์จให้มาอีกคุณภาพก็จุกๆเลยแถมมีรับประกันด้วยเดี๋ยวยังไงขอชาร์จแบตก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนเราจะได้ดู GPS ระหว่างทางนะฮะยังเหลือห่างเป้าหมายอีก300กิโลนะครับเผื่อระหว่างทางได้ตอบแชทคุยไลน์นู่นนี่นั่นไปด้วยฮะขอเติมพลังนะครับแล้วก็เติมความดีดด้วยฮะขับขี่จะได้ปลอดภัยไม่ง่วงแล้วก็ที่สำคัญ power bank ก็ต้องใช้ที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับผมอาซากิไว้วางใจได้ ใช้จริงทุกคนก็เลยกล้าบอกต่อ โอ้โหทุกคน <laughs> นั่งจนหายเมื่อยตูดนะฮะแบตก็ชาร์จ power bank ไปนะจากนี้ไป300 กิโลฮะรวดเดียวนะครับมหาสารคามผ่านกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ยาวไปจนสุดชายแดนประเทศไทยที่อำเภอเมืองนครพนมครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคืนนี้บอลจะนอนไหนด้วยนะยังไม่รู้เลยฮะว่าปลายทางจะนอนไหนไปให้ถึงก่อนครับผมแล้วยิ่งค่ำอากาศยิ่งหนาวแต่แสงตอนนี้สวยมากเลยฮะไปครับลุยกันต่อ ไปครับผม ยาวไปยาวไปลมหนาวเราก็บ่ยั่นเพราะเราจะไปถึงนครพนม300 โล วู้ฮู้ โอ้ยยังหนาว เลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์อีก5 กิโลแต่เราจะตรงไปทางมุกดาหารทุกคนแล้วก็เข้านครพนมเนี่ยฮะตอนนี้2 ทุ่มนะ19 องศาทุกคนแล้วผมจะต้อง ขี่ฝ่าลมหนาวอีก230 โลไปยังเมืองนครพนมโอ้ยสถานแล้วยังไงวันนี้ต้องถึงทุกคนเพราะว่าตลาดมันตอนเช้าเราจะ ย่อท้อแล้วก็ไปพักโรงแรมรีสอร์ทข้างทางตอนนี้ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวไปไม่ทันตลาดเช้าเนี่ยหนาวปากแข็งโอ้ยปากสั่นไปฮะ230 โลกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมวู้ โอ้ยหนาวถึงแล้วจ้าใจกลางเมืองนครพนม โอเคตรงนี้แสงสว่างนครพนม2025โอ้ยมือสั่นทุกคน หนาวสั่น เมื่อกี้เปิดดูอุณหภูมิทุกคน โอ้โหโคตรเย็น เดี๋ยวนะมือแข็ง อุณหภูมิทุกคนไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่13 องศาแล้วตอนนี้เวลา 23.18 ทุกคน5 ทุ่มกว่าเราอยู่กันที่แลนด์มาร์คหลักนะฮะของอำเภอเมืองนครพนมนะฮะตรงนั้น พญานาคราชนะฮะที่เป็นพญานาค เจ็ดเศียรนะครับมากลางวันท่านจะพ่นน้ำได้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางนะครับตัวเมืองเลยนะฮะติดแม่น้ำโขงแต่ไม่ไหวแล้วฮะทุกคนพามาเช็คอินนะฮะเดี๋ยวตลาดอยู่ตรงไหนอะไรยังไม่รู้แต่ว่าอยู่อำเภอเมืองนะครับค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ไปหาที่กางเต็นท์ก่อนฮะบอลน่ะโทรไปถามเขาเรียบร้อยแล้วฮะทุกคนเมื่อตอนเย็นเขาบอกว่าเข้ามาได้เลยเพราะเราบอกเขาแล้วว่าเราจะมาถึงดึกนะฮะไปกันต่ออีก 6.5 กิโลเมตรสุดท้าย ถึงแล้วทุกคนเราถามกับเจ้าของแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าคอยให้ตังเข้ามาแล้วก็น่าจะต้องตื่น6 โมงเช้าเลยเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้ากลัวว่าไม่รู้เขาจะมาขายหรือเปล่านะทุกคน "หมาน้อยที่บอลจะไปกินเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่า เขาขายน่าจะหมดเร็วด้วยนะฮะเพราะว่า "หมาน้อยมันหากินยากทุกคนมันอร่อยแน่ๆเลยทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าบอลจะได้กิน "หมาน้อยสมใจหรือเปล่าเอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาลุ้นกันส่วนคืนนี้ good night ทุกคนราตรีสวัสดิ์ก่อนแล้วกันแล้วก็วิวค่อยมาดูพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ หนาว โอ้โคตรหนาวเลยทุกคนดูเมื่อคืนนะต้องใส่กางเกงนอนทุกคนตอนแรกใส่ขาสั้นแต่ หนาวมากฮะไม่ไหวนะเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนนะอุณหภูมิลดลงมาเหลือ12แล้วตอนนี้ทุกคนดู9องศาอุณหภูมิ9องศาแต่ว่า วิวสวยมากพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมานะกับแม่น้ำโขงนะแล้วก็วิวภูเขานะครับที่อยู่ฝั่งลาวนะครับตรงนั้นจะเป็นเมืองท่าแขกนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะทุกคนเขาก็จะทำที่กางเต็นท์มาแบบนี้เลยเราตื่นเช้าทุกคนตอนนี้เวลา หนาว9องศาทุกคนคิดดูแล้วกัน 6:27 เดี๋ยวยังไงขอล้างหน้าแปรงฟันนะฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเก็บเต็นท์เราจะต้องไปกันที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองทุกคนซึ่งอยู่ห่างไป30กิโลณตลาดไทยลาวบ้านนาดนะฮะไปอีก35กิโลทุกคนตรงนั้น เราอยากจะรีบไปให้เร็วนิดนึงเพราะว่าตลาดเช้าเนี่ยส่วนใหญ่ของจะหมดเร็วนะครับดังนั้นเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันเก็บเต็นท์แล้วก็ไปกันต่อไปจ่ายตังค์เจ้าของที่พักด้วยนะทุกคนตามนั้นนะหนาวไม่ไหวโอ้ยโคตรสถาน โอ้ยหนาว รับไออุ่นจากแสงพระอาทิตย์ฮะทุกคนเก็บเต็นท์แล้วเดี๋ยวไปฮะไปกิน "หมาน้อยกันต่อ ตายแล้วเมื่อคืนรีบนอนหนาวจัดฮะทุกคนลืมชาร์จแบตนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามี power bank ของอาซากิและอันนี้สายชาร์จไวของอาซากินะที่สอยจากเซเว่นเมื่อวานครับผม เรียบร้อยฮะทุกคนหมดปัญหาไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดแบตจะชาร์จช้านะเพราะว่านี่ฮะบอลมีสายชาร์จไวของอาซากิยิ่งเข้ากันเลยนะฮะกับ power bank อย่างที่เห็นฮะรูอันนี้เราก็เสียบได้จะใช้สายของเขาที่ติดมาก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้เป็นสายชาร์จไวมากนะฮะในระดับ 5A เลยนะฮะแล้วไม่ใช่แค่ชาร์จไวอย่างเดียวยังสามารถถ่ายโอนไฟล์ sync ข้อมูลกับคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นโอนรูปหรือโอนวิดีโอนะก็สะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็จะเป็นสายชาร์จนะแบบถักทำให้ยืดหยุ่นคงทนนะฮะแล้วก็ม้วนพับเก็บง่ายนะครับไม่ต้องกลัวขาดเลยทีเดียวนะฮะทุกคนและอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับสำหรับเครื่องของบอลแล้วเห็นว่าดีจัดทุกคนเราก็เลยจัดมานะฮะอีกหนึ่งเส้นนะครับอันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับแบบ Lightning นะฮะสำหรับคนที่ใช้ iPhone ซื้อไปฝากหวานใจนะฮะลักษณะก็คล้ายกันนะทุกคนเป็นสายชาร์จแบบถักโอนไฟล์ถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยอันนี้ยาวถึง 1.5 เมตรฮะบอลเนี่ยมั่นใจในสินค้าของแบรนด์อาซากิเพราะว่าเราใช้เองมาเกือบปีแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สายแบบมีสายสินค้าเขาดีสินค้าเขาคงทนคุ้มค่าคุ้มราคาหาซื้อก็ง่ายทุกคนใครเดินทางไปไหนแล้วขาดเหลือยังไงเกี่ยวกับตรงนี้ฮะแวะเซเว่นได้เลยฮะทุกคนจัดได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญของเขาทุกชิ้นรับประกัน1ปีแล้วก็ผลิตจัดจำหน่ายมากว่า20 ปีนะฮะมั่นใจไว้วางใจในแบรนด์อาซากิได้เลยแต่ตอนนี้เราหมดปัญหานะครับเรื่องแบตจะหมดแล้วฮะเดี๋ยวไปกันต่อครับตลาดบ้านกลางอีก35 กิโลเมตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ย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 หรือจะกินตัวนี้ดีทุกคน <laughs> ไปแล้ว โอ้ทุกคนถึงแล้วจ้าโอ้โห รถคือเยอะมากทุกคน นี่ฮะบรรยากาศตลาดเช้านี่ดู โอ้โหคนมาจอดรถเยอะมาก ตายแล้วขออนุญาตหน้าบ้านนี้แล้วกัน ไปฮะทุกคนประเด็นคือ เราจะหาเจอไหมเนี่ยว่า ตรงไหนเขาขายหมาน้อยทุกคนแต่ไม่เป็นไร เป็นเมนูเด็ดนะฮะทุกคนน่าจะหาไม่ยากฮะ เดี๋ยวเก็บมือถือก่อนทุกคนเนี่ยฮะชาร์จมานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแบตนะฮะจาก 40% กว่าตอนนี้ฮะ 80% กว่าแล้วไปครับผม
10 บาทจ้า10 บาทเลยจ้า
โอ้ทุกคนดูตลาดใหญ่มากทุกคนดู ว้าว คือประหลาดใจเซอร์ไพรส์เพราะว่า ตรงนี้ฮะอยู่เข้ามาลึกจากถนนหลักนะฮะทุกคน2 กิโลเมตรกว่าเลยแล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองนครพนมเนี่ย35 กิโล <laughs> สวัสดีครับ โอ้
คลิปพี่อยู่
อ๋อเคยดูเหรอฮะ
ให้ดู
โอ้ร้อนๆเลยแล้ว
โฆษณาฮอนด้านั่นนะ
ไปเรื่อยเลยฮะทุกอย่างใช่ใช่ฮะโอ้โหร้อนๆแบบนี้อุ่นๆเลยนะนี่ฮะทุกคนมีของกินหลากหลายนะฮะทุกคนแต่เราจะไปหาหมาเราจะกินหมาทำไมคนเยอะจังเลยนี่
อันนี้เป็นตลาดไทยลาวครับ
อ๋อ
จุดผ่อนปลนไทยลาว
อ๋อคนลาวก็มาขายได้เหรอฮะอ๋อแล้วคนลาวเขาข้ามมายังไง นั่งขี่เรืออ๋อแต่ว่าหมาที่เราจะไปกินเนี่ยฮะไม่รู้ว่าแม่ค้าพ่อค้าเป็นคนไทยหรือคนลาวนะตรงไหนเขาขายหมาน้อยอะครับหมาน้อย
อยู่ข้างบน
อ๋อข้างบนขายหมาอันนี้หรือเปล่านี่เป็ด หมาตัวนั้นขายหรือเปล่า <laughs> โอ้แล้วหมาน้อยอยู่ตรงไหนหมาน้อย
หมาน้อยวันนี้ไม่ได้เอามา
ฮะ
ไม่ได้เอามา
เอ้า วันนี้ไม่ได้เอามาเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาร้านอื่นร้านนี้ไม่ได้เอามาร้านอื่นเผื่อจะมีร้านเมื่อกี้มีแต่หมาใหญ่ <laughs> เขาบอกหมาน้อยไม่ได้เอามาแต่ว่ามีคนบอกแล้วพิกัดนะครับ อยู่ริมถนนนะฮะด้านบน ทุกคนเราเจอหมาน้อยแล้วฮะทุกคนโอ้โหน่ากินมากฮะ อันนี้ฮะทุกคนหมาน้อยแต่ว่าคนรักสัตว์อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะทุกคน นี่เลยฮะ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับอันนี้ฮะทุกคนหมาน้อยไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมหมาตัวแบบตัวเล็กๆไม่มีอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอันนี้เป็นวุ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้วุ้น
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกหมาน้อยอะครับ
จักสีเว้าได้เลยเนาะมัน เขาเจ้าเอิญมาตั้งแต่เดยแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่ค่ะ
อ๋ อก็เรียกมานานแล้วใช่ไหมอันนี้ขออนุญาตนะเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาวครับ
ค่ะ คนอีสานนี่แหละค่ะ
อ๋อคนอีสานแต่ว่าตรงนี้คนลาวเขาข้ามมาขายได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ฮะแม่ค้ากำลังตัดแม่ค้ากำลังตัด
ใจลอยนึง
อันนี้เรียกว่าหมาน้อยนะครับเป็นวุ้นนะฮะทุกคนด้านบนก็จะมีถั่วนะฮะนะครับก็โดนบอลแกงไปว่างั้นแหละฮะอันนี้เรียกว่าหมาน้อยจริงๆฮะเป็นสมุนไพรนะครับของทางภาคอีสานเขาจะเอาใบนะฮะมาขยุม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 กันนะแล้วก็ผสมเอาไปทำเป็นลาบก็ได้นะเอาใบไปคลุกเป็นลาบก็ได้แต่อันนี้ก็เหมือนกับ เอาพวกน้ำมันมาหลังจากขยุ่มมันมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มาทำเป็นวุ้นเนาะ
ค่ะ
ชิ้นละ20 บาทนะฮะ
ค่ะ
ก็ทุกคนมาแล้วเดี๋ยวเราลองชิมกันดูดีกว่านะฮะหนึ่งชิ้นก่อนนะครับทุกคนเผื่อถ้าใครจะตามรอยมานะฮะรีบมานะครับตลาดบ้านนาดนะครับตำบลบ้านกลางเดี๋ยวผมขอชิ้นหนึ่งทุกคนนี่อุ้ยเย็นมากฮะทุกคนมาฮะทุกคนมาชิมกันถึงแล้วหมาน้อยบล็อกบล็อกบล็อก ทุกคนนี่ฮะได้มาแล้วครับแล้วแม่ค้าคือขายดีมากนะคนมาซื้อตลอดเขาบอกว่าวันนี้เขาทำมาเยอะกว่าพิเศษนะฮะทุกคนถ้าหากเขาทำมาแบบเดิมเนี่ยครับคือน่าจะหมดแล้วเราไม่สามารถโทรติดต่อมาสอบถามเขาก่อนได้นะเราก็มาดุยๆเอาทุกคนอันนี้20 บาทคือไม่แพงเลยทุกคนดูเปรียบเทียบกับขนาดหน้าบอลนะแล้วนิ่มๆหนึบๆลื่นๆมากครับทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็ด้านหน้านะฮะเขาจะโรยด้วยถั่วนะครับหมาน้อยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งมีฤทธิ์ทางด้านความเย็นนะครับช่วยคลายแก้ร้อนในได้นะครับก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับเขาก็จะเอามาบี้ขยี้ขยำลองไปหาดูในแอปแดงดูนะครับแล้วเขาก็จะโรยพริกโรยอะไรด้วยอ่ะมาครับมาชิมกันเลยครั้งแรกของบอลที่จะได้กินหมาและเป็นหมาน้อยเนี่ยทุกคนมา แปลก รสเผ็ดมาเลยทุกคนเพราะว่าใส่พริกด้วยมีความหวานอร่อยแบบเหมือนกินวุ้นที่มันเป็นแกงอะทุกคนกินวุ้นที่เหมือนแบบเป็นคล้ายๆลาบแต่ไม่มีความเหมือนกับเหม็นเขียวของผักหรืออะไรประมาณนี้เลยนะทุกคนผมว่าเฮ้ยอร่อยใช้ได้แล้วแปลกดีด้วยเขาก็จะมีใส่สมุนไพรอันนี้เราก็จะเห็นเหมือนพวก ใบอะไรนะใบมะกรูดนะฮะหลากหลายเลยนะฮะใส่อยู่ในวุ้นอันนี้ฮะมา ทุกคนเมื่อกี้ก็จ่ายตังค์แม่ค้าเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ซื้อไปฝากหวานใจแต่ว่าไม่รู้ว่าถึงบ้านจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นวุ้นไงทุกคนแล้วกว่าจะกลับถึงบ้านนะก็10 กว่าชั่วโมงนะฮะ ค่อยว่ากันทุกคน <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้กินแล้วแหละ เนี่ยเก็บปุ๊บขอบคุณนะครับครับผม จ่ายตังค์กันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปฮะเดี๋ยวเตรียมตัวหวดกลับนนทบุรีกันต่อนะฮะมาดูกันว่าจะถึงกี่ทุ่มนะครับกับระยะทาง750 กิโลเมตรลาบปากเราแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ไปครับผมลุยกันต่อ
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost time?
บ่าย 3เข้าสู่ถนนมิตรภาพที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ไปกันต่ออีก400 โล
We ain't got nothing to lose. Staring up is what we do.
5 โมงเย็นผ่านเมืองโคราชครับผมโอ้โหขี่เพลินไปหน่อยเลี้ยวเข้าเมืองนะไม่ได้อ้อมเมืองรถยังติดอะ ไปกันต่อครับผมฝ่ารถติดเมืองโคราชแล้วก็ยาวไปอีก250 โล
We are the highway. And we ain't got nothing to lose.
2 ทุ่มสระบุรีแล้วจ้า ไปกันต่อ100 กิโลเมตรสุดท้าย
Bad, too awesome to be cruel. Fast cars don't appeal to us. We run things, don't talk it through. And every day is a
จบภารกิจการไปกินหมาน้อยระยะทาง 1,500 กิโลเมตรนะฮะ โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะฮะ น้ำมันก็เหมือนกันนะฮะ เติมไป 1,320 บาทนะฮะ กับการเดินทางออกจากบ้านนะฮะ 9 โมงเช้าของเมื่อวานกลับมาถึงนะฮะ 3 ทุ่ม ขากลับมาเราก็ตะบี้ตะบันขี่มาใช้ระยะเวลาการเดินทางแค่ 11 ชั่วโมงนะฮะ แต่รวมทั้งหมดเนี่ยฮะ 36 ชั่วโมงนะครับสำหรับการไปแล้วก็กลับมานะฮะ เราก็ยังเอาหมาน้อยมาฝาก หวานใจ โอ้โหทุกคน ดูสภาพหมาน้อยเละเป็นโจ๊กเลยฮะก็คือเขาเป็นวุ้นนะแล้วเราเก็บไว้ในปิ๊บนะไม่ได้เอาไปแช่เย็นนะฮะกลายเป็นน้ำเลยเหลือแต่เนื้อมันนิดหน่อยไม่รู้ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเอาไปฝากหวานใจทั้งที่แบบนี้แล้วกันนะตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะเนี่ยฮะมีอาซากิติดตัวไปนะไม่ว่าเป็น power bank สายชาร์จหรือว่าเป็นหูฟังนะแบบไร้สายเสียบไปฟังเพลินๆในระหว่างการเดินทางนี้ก็เพลินนะฮะแบรนด์อาซากิไว้วางใจได้ทุกชิ้นรับประกัน1ปีนะฮะส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปหาหวานใจเอาหมาน้อยไปฝากนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตมีโอกาสไปลองดูนะฮะหมาน้อยฮะอร่อยทีเดียวแต่ตอนนี้เป็นน้ำเลยครับผม